สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อยู่กับช่องตัวเล็กชาแนล
ับ
นะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็อยู่กับอายนะคะ ดังไปยัง
เป็นสิวแล้วก็ไปฉีดสิวมาให้มันยุบไม่
ไปฉีดสิว
ใช่ ฉีดแก้อักเสบนะมันใหญ่เป็นหัวสร้างซ้ำพี่
โอ้ ตะหยานเนาะ
อายา
คนแห่งตะหยานอยู่เลยพี่น้อง อันนี้คือเอ่อเป็นคลิปเอ่อถามความรู้สึกพี่วินเนอร์นะคะ
เอา
เพราะว่าตัวเล็กกับพี่วินเนอร์นี่เป็นเอ่อ ศิษย์พี่ศิษย์น้องรุ่นพี่รุ่นน้องโรงเรียนเดียวกันนะคะพี่น้องคะก็สิว่าเป็นอย่างคือบทบททำนองแบบเอ่อเคยชินหรือว่าทำนองแบบสนิทกันที่จริงกะเป็น
รุ่น
เอฟ ซี เล่าตั้งแต่น้อยเพราะว่าเอ่อตอนนั้นพี่วินเนอร์นะคะเพิ่นเป็นไอดอล to be number one ของโรงเรียนนะคะ เพิ่นเป็น to be number one เป็นไอดอลเอาว่าไงว่าเป็นไอดอลีเป็นอดีตไปแล้วนะคะกับปลื้มตะกี้ปลื้มแห้งก็เลยว่า
เป็นอด ต
ก็เลยเอ่อใช้คำพูดว่าสนิทกันบ้างอะไรกันบ้างกัดกันบ้างอะไรประมาณนี้ก็สิมาถามว่าเพราะว่าเฮาก็อยู่ในวงการนี้เนาะเฮาเฮาก็เพิ่งมาทำงานปีแรกเฮาก็บ่คิดว่าอ่าไอดอลที่เราชื่นชอบจะมาเขามาอยู่ในวงนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่วินพี่วินเนอร์คะ
เอ่อรู้ที่ได้เข้ามาทำงานตรงนี้เนาะก็แบบว่ารู้สึกแบบ คือต้องเท้าความนี้ก่อนยังไงพูดจะพูดยังไงดีอ่ะก็คือว่า คือตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเนาะแม่ปอ
อืม
พี่ก็นั่งกินข้าวอยู่อะไรเงี้ยอยู่ในเริงแม่ปอก็ว่างหรือเปล่าเนี่ย
อืม
มานี่หน่อยมาร้องคาราโอเกะให้พี่แพรวพราวดูหน่อยก็เลยเอ้าตกใจมาไปตอนไหนพี่ก็มาเลยมาสั่น ก็คิดว่ามามาร้องให้ดูเหมือนออดิชั่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
มาลองอะไรสิบ่
เมนแต่ว่าเพื่อนน่ะไลฟ์สดเด้อ ไลฟ์สดแล้วทีนี้ก็เฟซแตกแล้วทีนี้พอไลฟ์สดออกไป ก็เหมือนว่า
แววออก
ถึง ถึงจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาก็ ก็คือเปลี่ยนชีวิตแล้วเพราะผู้ติดตามขึ้นเยอะมาก
เออ สมพอเฟซบุ๊กคนแตกเนาะ
แมนเฟซบุ๊กแตกเลยแบบงงแล้วทีนี้พอได้มาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกตกใจตอนนี้ก็ยังเริ่มที่จะปรับตัวเนาะ
หลายๆอย่างดิ
หลายๆอย่าง
อีหลีปรับตัวมากๆเลย
เรื่อง ใช่เพราะว่าเราก็ ไม่ได้ร้องหมอลำมาก่อนด้วยตอนน้อยๆก็บ่ได้ร้องหมอลำก็ฟังก็มักก็ม่วนธรรมดา
แต่ผลบ่คิดว่า
ไปเต้นหน้าฮ้านธรรมดาแต่ก็บ่ได้คิดว่าสิได้มาอยู่อ่าเป็นนักร้องให้อันพี่น้องเบิ่งสินะครับแต่ก่อนก็
เออ
อ้ายก็เบิ่ง ได้ดูอยู่ข้างล่างเนาะได้เป็นคนด
มักเบิงเบิงู ได้ยินข่าวว่าบ่เคยเบิ่งหมอลำก็เลยไปเบิ่งหมอลำ
แมน
หมู่พาไปเบิ่งหมอลำพี่น้อง
หมู่พาไปเบิ่งหมอลำ
ปกติพี่วินเนอร์จะไปสายแบบอ่าร้องเพื่อชีวิตหรือว่าร้องในร้านชิลๆเพลงแบบคลอๆอะไรประมาณนี้เหมือนเพลงแบบจวดๆนะคะพี่น้องคะ
ใช่ ใช่ก็ แม่น ตอนอยู่มหาลัยเราก็มีแบบมีโอกาสได้ไปทำงานแบบว่าพาร์ทไทม์บ้างอะไรเงี้ยไปร้องเพลงคือตอนแรกเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนน้อง
อืม อืม
คือเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนแล้วแล้วแล้วเพื่อนเราว่าเอ้าร้องเพลงได้นะแต่เป็นร้านเล็กๆหรอกน่ารักน่ารักเราก็แบบไปร้องแต่ว่าก็
เป็น
ไม่ได้กดมีความกดดันมีอะไรขนาดนี้เนาะ
ก็ลองชิวๆนะพี่น้องเนาะ
ก็ลองชิวๆใช่
ถ้าเพราะก็ผ่านเอาแม่นถ้าบ่เพราะเขาก็ไล่ลง
ก็ลองชิวๆมันเป็นร้านอินดี้จังซี่นะร้านเพื่อชีวิตก็ลองไปเรื่อยๆจังซี่
เออ การใช้ชีวิตเป็นจั่งใดทุกมื้อนี้ตื่นเต้นแบบเปลี่ยนหลายบ่จากแต่ก่อน
เปลี่ยนหลายเปลี่ยนหลายตั้งแต่
มีเอฟ ซี มากขึ้นมีแม่ยก
มี เอฟซี มากขึ้นแล้วก็ต้องวางตัวแบบว่าอันนี้ขึ้น
มีแม่ยกหลายขึ้น
มีแม่ยกหลายขึ้น
มีคนคอย support จากที่คนบ่มีคนคอย support อะไรประมาณนี้
แม่น รอบ้านธรรมดา
จากคนที่แบบว่า ปวงไปพี่น้องว่าซื้อซะเราปวงทุกมื้อนี้เราก็ปวงอ้าวบ่แม่น
กระปวง
อันนี้ เราก็ปวงอีหลี จนทุกวันนี้ก็มาก้าวมาเข้าอยู่ในวงการนี้กันว่าแล้วก็มีแบบแม่แม่ เอฟ ซีคอยแนะนำคอยหนุนคอยเดี๋ยวนั้นแล้วก็การใช้ชีวิตเราก็เปลี่ยน
ใช่ ใช่ก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนหลายเปลี่ยนหลายบ่
เปลี่ยนหลายแห้งก็ต้องแบบ
เช่น
เช่นยังไงล่ะจากการที่เราจะแบบว่าโพสต์อะไรหรืออะไรยังไงแล้วก็ต้องนึกถึง เอฟ ซี แฟนคลับก่อนตื่นมาแล้วก็ต้องทักทายก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ไม่อยากขาดหายไปในโซเชียลแม่ปอก็แนะนำต่าง
ลองเบิ่งแม่เจ้าลองโพสต์ทักแฟนมึงติล่ะ
ๆอืมเรื่อง หืม
ลองโพสต์ทักแฟนมึงติล่ะอ๋อไม่ได้มีแฟนแล้วเหรออันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้น้องยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ
อืม
ไอ้เรายังเราเลยในแฟนฟิล์มคือเก่า
อืมเรียนให้พี่เหมือนเดิมนะครับก็ตื่นเต้นเนาะก็อยากแบบว่าคอมเมนต์คืออยากตอบคอมเมนต์ให้ครบทุกคนตอนนี้ปัญหาคือว่าคือเราอะแต่ก่อนก็คือไม่ได้ไม่ได้แบบมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมากนักเนาะแบบว่าบ่ได้มักเล่นคือคือคือลงภาพไปแล้วเราก็เอออาจจะหายสามสี่วันหรือว่าไม่มีคนมาคอมเมนต์ตอบเราอะไรแต่ก่อนไงแต่ตอนเนี้ยมีแบบว่า
อืม อืม
เอฟ ซี ที่น่ารักก็คือแบบว่าถ้าเราลงอะไรก็มาแบบตอบเราตลอด เราก็อยากแบบพยายามตอบให้ได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็กดดันนะตรงจุดนี้
มันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะคะว่าเฮาสิขยันตอบบ่แต่ความเป็นจริงคือ
เนาะ
เอฟ ซี มันก็อยากให้เฮาตอบเม่นเพราะว่าบางคนเขาติดตามเราจริงๆเขาก็ดีใจได้ว่าอุ๊ยมีเอ่อน้องที่เราชื่นชอบมาเม้นตอบเราด้วยอันนี้เรา
อืม ใช่
เฮานำจังซี้นะเพิ่นก็แบบว่าตื่นเต้นไปนำเฮาแต่ว่าเราก็ต้องปรับเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเราบ่ได้โลดแล่นในแฟนฟิล์มพี่น้องแต่ทุกมื้อนี้เราโลดแล่นในแฟนฟิล์มแล้ว
ใช่ อืม แม่น
ลงรูปอะไรหรือว่าลงอย่างแล้วนี่ก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องมีคนติดตามเราใช่ไหมล่ะก็ต้องแบบว่ามาเม้นตอบอะไรประมาณนี้
ใช่ หรือเม้นตอบบางอย่างแล้วก็แบบก็ก็คิดกลับมาว่าเอ๊ะเราเม้นตอบอย่างนี้เหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็คิดมากเลยเพราะเป็นคนแบบหลุดๆอย่างเงี้ยบางครั้งมันตอบไม่ได้คิดอ่ะ
หลุด เราทุกคนหลุดอีหลี หลุดจริง ๆ ใครที่จะเดี๋ยวพี่น้องถ้าโควิดซาก็คือสิได้แบบว่าอันนี้อยู่พี่น้องจะได้เห็นว่าความหลุดของเรามันเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าความหลุดของเอ่อนักร้องชายนะ
<laughs> นักร้องชาย
เอามาเป็นผู้ชายที่เป็นไม่ยิ่งสัน
ก็เป็นนักร้องชายนี่ล่ะ
เออ ก็นักร้องชายนะคะ อันนี้ก็เพิ่นก็ปรับอะไรอย่างปกติบ่ค่อยเห็นเราร้องเพลงแบบหมอลำผมจะเห็นแต่บอกเราร้องอินดี้แบบ เพลงแบบกับกีตาร์ใช่เออเห็นแต่แบบกับกีตาร์แบบเพลงร็อกแบบพวกอันนี้ไปใช่ไหมแต่ทุกมื้อนี้เห็นทุกแบบ
เพลงล็อกเลยแหละ อืม
เพราะว่าจับจูดแล้วก็มีแนวใหม่ๆให้เฮ็ดตลอดพี่น้อง
แมนครับ
คือต้อง ปรับตัวไปเรื่อยๆเนาะ
อืมท้าทายความสามารถตัวเองอยู่นะ
เออถ้าท่าอยู่ตอนเฮ็ดท่าอย่างตัวนี้นะ
เอา
เหมือนเลยอะพี่วินเนอร์
เอาอะไรมาเหมือน
โอ๊ย
<laughs>
เอาอะไรมาเหมือนล่ะ ทุกวันนี้ก็ตื่นเต้นคือเก่าเพราะว่า
จะเป็นให้เกา
ทุกรอบกับมีโชว์คือเก่า
ใช่มีโชว์ใหม่ๆตลอดแล้วตอนนี้แห้งล่าสุดจะออกไปเป็นเวทีเนาะ พูดได้ไหม
แมน ได้บอสเราบอสแกไลฟ์สดแล้วพูดได้
อืม
รอบนี้แฮงเป็นเวทีแล้วค่ะพี่น้องคะ feel มันคนละ feel เด้อกับไรแน่นี่
คนละฟิล
คนละ feel เด้ไฟแสงสีก็สลายกว่าเก่า
อืม
เวทีมีฮอดแคทวอล์กย่างออกมาคุณเด้
คุณน่ะ
แฮงสิตื่นเต้นบัดนี้
กสิปังแล้วเนาะบาทเนี่ย
บ่แฮงมันแฮงสิตื่นเต้น อันซุ่มพี่นี่บ่ปานใดแต่พวกหนูนี่แฮงตื่นเต้นอีหลีเด้เพราะว่า
<laughs> อืมเอาอะไรมาตื่นเต้นตัวเล็กเก่งที่สุดแล้ว
ไม่ไง เราก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์แบบบนเวทีครั้งนี้ก็จัดพิเศษนิดนึงเพราะว่ามีแขกรับเชิญด้วย
อืม อืม
มีโชว์น้ำเพลินพร้อม
แม่
แบบลองรอชมนะคะ ใครจะรีบซื้อบัตรจองตัวกับฝ่าวซื้อนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวสิบ่ทันการนะคะ
ฟ้าซื่อ
เพราะว่ารอบนี้
แม่
รู้สึกว่าปัง ปังปุริเย่
ปังปุริเย่
ยี่หลีโหลดรอบต่างๆกันสิแบบปรับเปลี่ยนไปเรื่อยโชว์แต่ละโชว์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะบ่ได้มีซ้ำเด้ บ่ได้มีซ้ำเด้พี่วินเนอร์นี่ก็แบบบางเทื่อก็ได้โชว์แน
แม่
บางเทื่อก็ได้บ่ได้โชว์แน่ก็แล้วแต่รอบนะคะ
น แมน ใช่
ถ้าโชว์บ่อยก็ไม่ดีเนาะเพราะว่ากลัว เอฟ ซี เบื่อด้วยนะคะเฮาก็ต้อง
ใช่มันก็ต้องเปลี่ยนไปตามแบบว่าความเหมาะสมใช่ไหม
แมนเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้กะมาถามความรู้สึกของอ้ายนะคะ พี่น้องค่ะ พี่รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ ทุกคน อ่าพี่วินเนอร์นี่ เป็นเน็ตไอดอลพี่น้องทุกมือนี่บ่ฮู้เราเป็นอีหยังแล้ว
เออ <laughs> อ้ายเบอร์
แต่เกียรรอแบบแห้งแต่
โอ้ตอนนี้เดีย
บอตัวนี้บอรอแล้ว
อืมตอนนี้บ้าบ้าบอๆ
ตอนนี้เจ้าปวงละ อันนี้คำๆนะคะทุกคนค่ะวอหยอกล้อกัน ถ้าพี่ดองเห็นเล่ารูปเล่าสมัยกี้เนี่ยบอกโอ้ย เด็กหน่อยโรงเรียนเนี่ยกรีดเต็มเลยพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้กะฝากไว้สักนิดสักก่อนนะคะ ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะ ช่องพี่เนยช่องอีหยัง
ช่อง The Winner นะ ครับ
The Winner นะคะ ช่องตัวเล็กตัวเล็ก Channel นะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็สิขอตัวไปซ้อมก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ตัวเล็ก Channel ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ